ตอบ คิว แอนด์ เอ กันนะ ฮะ ไม่มีเหรอ แล้วจะทำมาทำเพื่ออะไรวันเนี้ย อันนี้วันนี้อาจจะไม่มีเพลงก็ ทักมาก็ได้นะ เหงา ทำไมเวลาทำคลิปไม่มีใครทักมาวะ เฮ้ย เอาจริงๆอะนะ ถ้าทักมาก็ดีเลยดีเดี๋ยวทำให้หมดทุกอย่าง หายใส่ทุกไหนก็ยอมนะ ทักมาด้วยแล้วกันนะ ไม่ทัก ตาย ตายได้จ้า อือฮึ ไม่มี งั้นบายนะคะ ทักมาด้วยกันนะคะ มีคลิปหนึ่งที่เป็น คิว แอนด์ เอ นะคะ สามารถไปคอมเมนต์กันได้นะคะ บ๊ายบาย